ขาดความอบอุ่นใช่ป่ะคบกับคนที่เป็นโลกส่วนตัวไอเนี่ยต้องย้ายไปอยู่กับไอนี่ถ้าเขามาอยู่บ้านเราเนี่ยเขาจะอึดอัดเขาจะเป็นตัวของตัวเองเยอะกูจะไม่อยากออกไปดูแลมึงกูจะไม่อยากออกไปหามึงมึงต้องเป็นคนวิ่งเข้าใส่กูกูจะให้ความสุขกับตัวเองมากติดเกมติดซีรีส์ของเล่นอะผู้หญิงบางคนก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าติดการเขียนนิยายเขาจะไม่จีบใครก่อนไงเราจะต้องเอาตัวเองเข้าไปถึงโลกของเขาให้ได้อย่ารุกจนเกินไปด้วยนะเพราะโลกส่วนตัวสูงเขาจะกลัวนึกออกปะถ้าเป็นเวอร์ชั่นของการคบกับคนที่ขาดความอบอุ่นนะสิ่งที่ต้องระวังคืออะไรอย่าห่างถ้าเมื่อไหร่ที่คุณห่างเขามีสิทธิ์จะแหว่งหาคุณค่าในตัวเองอะแล้วไปเติมจากคนใกล้ชิดอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนใหม่ถ้าเราเข้าใจในจุดความเป็นปมอะว่าเฮ้ยทำไมเขามีคนอื่นก็เพราะว่าเนี่ยความเป็นอย่างเงี้ยเขาขาดแล้วเขาแหว่งไม่ได้เขาจะหาเติมไงดังนั้นมันก็ไม่ใช่ความผิดของของเราและของเขาซะทีเดียวเขาก็จะนีดเยอะหน่อยคนที่ขาดความอบอุ่นเวลาที่เขามีแฟนเนี่ยเขาจะโยนทุกอย่างไปให้แฟนรับผิดชอบในส่วนที่ฉันขาดเขาจะเอาแต่ใจเยอะรวมถึงว่าเขาจะติดแฟนขี้หึง ขี้งอนคิดมากเวลาที่เขาขาดความอบอุ่นเขาจะกังวลเฮ้ยพฤติกรรมนี้ทำไมของเธอไม่เหมือนเดิมเอาแค่เรื่องถ่ายรูปอะเชื่อไหมว่าทะเลาะกันนะเว้ยโลกส่วนตัวสูงเนี่ยมันจะไม่ชอบถ่ายรูปแล้วทีนี้พอไอ้นี่อยากถ่ายรูปลงโซเชียลอวดเพราะด้วยความติดแฟนมากเป็นคนขาดความอบอุ่นมากก็อยากจะ action ว่านี่คือแฟนฉันอีคนนี้อยากถ่ายอีคนนี้ไม่อยากถ่ายมันก็จะทะเลาะกันว่าถ่ายทำไมวะซึ่งคนโลกส่วนตัวสูงอะสมมุติไปกินข้าวเขาก็จะกินเลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องถ่ายแต่อันนี่จะถ่ายเนี่ย <laughs> มันก็จะเกิดการทะเลาะกันแล้วไอ้นี่ก็จะหน้าเบ้พอหน้าเบ้ไอ้นี่ก็จะเซ็งหาว่ามันไม่รักอะอย่างเงี้ยนึกออกว่า แฟนขาดความอบอุ่นมากๆเราจะเดินเกมยังไงให้ได้ใจเขาใช่ปะเราต้อง take care เยอะๆการที่เราจะจีบคนที่ขาดความอบอุ่นอย่างเงี้ยเราต้องเอาเส้นบางๆของคำว่าเพื่อนทิ้งไปเลยเว้ยตัดแม่งทิ้งออกให้เรา action เหมือนเขาเป็นแฟนเราจริงๆโดยที่ตอนนี้เป็นแค่คนคุยนั่นแหละเราต้อง action ไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ากูทุ่มเพื่อมึงกูเอาเส้นบางๆของคำว่าเพื่อนออกหรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเอาออกไปเลยเพราะว่าถ้ามึงมัวแต่กักไม่ทำเอ้ยมันจะเกินไปไหมไม่เขาจะยิ่งไม่รู้ว่าคุณอยากที่จะดูแลเขาดังนั้นเขาเป็นคนที่ต้องการความรักความอบอุ่นหรือความเห็นแสงในตัวเขาอยู่แล้วดังนั้นถ้าคุณดูแลเขาเยอะเขาจะรู้สึกเหมือนแสงลงที่เขาเราเป็นเวอร์ชันนี้เราจะแพ้คนดูแลคนเอาใจนึกออกปะคือเราอย่าแบบแบ่งใจว่าคุยกับคนนั้นด้วยแล้วคุยกับคนนี้ด้วยไอ้คนที่ถูกคุยอ่ะมันจะรู้นะดังนั้นเราก็จะรู้สึกว่าคุยผ่านๆแหละต้องเป็นคนที่ใสจริงไม่มีประวัตินะเว้ยไม่ใช่มึงซ้อนอยู่นะหรือว่าถ้าคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอ่ะคุณต้อง action ไปเลย เหมือน action เป็นแฟนไปเลย นี่แหละ คนคนนี้จะติดกับดัก เพราะเขาจะรู้สึกเหมือนแผลที่เขามีคุณมาอุดรอยรั่วตรงนั้น คนโลกส่วนตัวสูงอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบพูดความรู้สึกเว้ย มันพูดไปก็เท่านั้นอ่ะ อาจจะโตมาในเวอร์ชันที่ว่าพ่อแม่ดุมากๆ แล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้เคยฟังความรู้สึกเขาอยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็รู้สึกว่าความรู้สึกไม่ต้องออกไปหรอก ก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ข้างในนี่แหละ กลายว่าพอเราไม่พูดแม่งเสือกไม่รู้ บางทีเราจะรู้สึกแบบว่ากูเป็นแฟนมึงอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยมึงไม่เติมกันจนแบบจนกูรู้สึกขาดแล้วนะ แล้วบางทีเราก็จะเกิดการไปคุยกับคนอื่นหรืออะไรแบบเนี้ย เพราะมันไม่ได้สนใจไง เราก็จะโทษมันว่ามันไม่ได้สนใจเรา แต่ส่วนมันมันก็จะโทษเราว่าเราไปมีคนอื่น เพราะมันไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนอื่น แล้วมันก็คิดว่ามันรักเราอยู่ พฤติกรรมของเขาอ่ะดูเหมือนว่ามันไม่รักเรา แต่จริงๆแล้วอ่ะมันยังเหมือนเดิม เพราะว่าคุณได้เข้ามาสู่โลกส่วนตัวของเขาแล้วไง แรกๆอ่ะมันจะเขินมากเวลาจะบอกรัก แต่มันจะพูดในช่วงแรกๆ ช่วงแรกๆมันยังเห็นคุณค่านึกออกปะแต่พอหลังๆอ่ะพอมันหมดโปรมันจะไม่เห็นคุณค่าดังนั้นอ่ะมันจะไม่ค่อยบอกรักหรือบอกความรู้สึกของมัน เราหาความเหมือนเดิมจากคนนี้ไม่ได้หรอก เพราะเขาเป็นโลกส่วนตัวสูงอ่ะ ถ้าเราเข้าใจปมเขาเราจะลึกกว่าเดิม มันคือการปรับตัวอยู่ด้วยกัน เขาอยู่บ้านเขาอยากทำอะไรเขาจะทำ การที่คุณไปอยู่บ้านเขา และการที่คุณอยากจะเติม คุณต้องวิ่งเข้าไปหาเติมจากเขาเอง กลัวแม่งมีคนอื่นเนี่ยทำยังไงให้มันได้ใจแล้วอยู่กับเราไปตลอด มันเห็นแก่ความรู้สึกตัวเองเยอะ ดังนั้นหมายความว่าอะไรที่มันต้องไปซื้อข้างนอก ซื้อให้คนอื่นหรืออะไรพวกเนี้ย มันไม่ค่อยทำคือมึงต้องดูแลมัน คุณอยู่กันนานๆขึ้นคุณก็ต้องใส่ใจหนักขึ้นนะ ไม่ใช่ยิ่งลดลงนะ คนประเภทนี้เขาชอบการดูแล ถ้าวันหนึ่งที่เขามีคนอื่นเข้ามาดูแลเขาเนี่ยชิบหายนะ ลองนึกสภาพถ้าเราทำไปเรื่อยๆ แล้วจังหวะที่เราหายมันจะนีดเรามากเลยนะ มันจะวอนเรามากเลย นี่คือการเดินเกมที่ทำให้แม่งรักกูหลงกูรักกูหลงกูหัวปักหัวปามก็เพราะว่าเรารู้จักปมมันนึกออกป่ะ ถ้าสองคนนี้เป็นแฟนกันได้ไหม กูบอกเลยว่าได้แต่ว่าคนที่เป็นคนที่ขาดความอบอุ่นเนี่ยต้องมีความเข้าใจในตัวเอง และมีความเข้าใจในจิตวิทยาของการเดินเกมมากหน่อย เพราะคนนี้เขาไม่รู้เรื่องและเขาไม่ได้นีดที่จะมาหาแบบวิธีการหรอกนึกออกป่ะ ดังนั้นเราต้องเป็นคน action เราอยากเติมอีนี่แม่งไม่เติม ดังนั้นมันก็จะสนใจแต่เรื่องของมันอยู่ มันไม่ได้เห็นคุณค่าเราเข้าใจป่ะ ถามว่าคบกันได้ไหมได้ได้แต่ว่าความเข้าใจต้องเยอะนิดนึงแค่นั้นเอง เราก็ take action เอง ทุกปมอ่ะอยู่กันได้หมดถ้ามีความเข้าใจเป็นพื้นฐาน ใครที่อยากปรึกษาแก้ปมตัวเองติดปมอะไรอยู่ แล้วรู้สึกว่าทำไมกับแฟนมันมันติดปัญหาอะไรอ่ะอยากปรึกษาก็ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดบนกระดานนี้แล้วกันเนาะถ้าอยากได้เชิงลึกหรือมีวัคซีนทางความคิดเปลี่ยนความเป็นเรามาบิ้วความเป็นเราใหม่นิกกี้ช่วยได้ แล้วหลายคนที่มาคุยกับนิกกี้เปลี่ยนชีวิตไปหลายคนแล้ว